สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้อาจะพาคุณผู้ชมมาที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีทั้งในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่น่าค้นหามากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเมืองโบราณอู่ทองหรือว่าพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทองค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ เราต้องมาหาในเรื่องของประวัติศาสตร์ของที่นี่กันก่อนค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง ตั้งอยู่ที่พื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งในประเทศไทย จุดเริ่มต้นคือกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงนิพนธ์เล่าเรื่องเมืองอู่ทอง ในหนังสือนิทานโบราณ ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำการสำรวจผังเมืองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และขุดค้นทางโบราณคดีในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง รวมถึงมีการสร้างอาคารชั่วคราวเพื่อเก็บวัตถุโบราณในปีนั้นด้วยเช่นกัน โดยกรมศิลปากร จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ศาสตราจารย์ ซองปัวเซริเย่ ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ชาวฝรั่งเศส และหัวหน้าหน่วยศิลปากรในขณะนั้น ได้ทำการสำรวจขุดแต่งโบราณสถานในเมืองอู่ทอง และศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดีกับเมืองโบราณอู่ทอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า กรมศิลปากรได้จัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง ขึ้นเป็นการถาวร เพื่อเก็บรักษาและจัดแสดงโบราณวัตถุที่ได้จากการขุดค้น และเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า อาคารจัดแสดงที่หนึ่งแบ่งเป็นสองห้องมาดูห้องแรกกันก่อนค่ะ พระพุทธรูปพบที่เมืองอู่ทองมีความพิเศษหลายประการ กล่าวคือพบพระพุทธรูปที่เก่าที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย พบพระพุทธรูปประทับยืนปางแสดงธรรมทั้งสองพระหัตถ์ ซึ่งน่าเชื่อว่าคือรูปพระพุทธเจ้าอมิตภะ พบพระพุทธรูปปางหายากคือปางอาหุยมุทรา กวักเข้ามาหา พบพระพุทธรูปหลายองค์มีศิลจักรเบื้องหลัง พระเศียร อิทธิพลศิลปะอินเดียแบบปาละ นอกจากนี้ยังพบธรรมจักรที่น่าจะสร้างขึ้นโดยศรัทธาในพุทธศาสนาสามวง และธรรมจักรอีกวงหนึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสุริยจักร สำหรับธรรมจักรที่สร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนาจะประกอบด้วยวงธรรมจักร ฐานและเสาแปดเหลี่ยม รองรับ โดยมีกวางหมอบประดับ สำหรับธรรมจักรที่พบที่เมืองอู่ทองชิ้นหนึ่งนั้น เป็นธรรมจักรที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่พบในประเทศไทยหลักฐานทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจที่พบที่เมืองอู่ทองอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพุทธสถาน ที่เมืองอู่ทองน่าจะประกอบด้วยอาคารสองรูปแบบ คือสถูปและวิหารหรือว่าโบสถ์ ได้แก่สถูปห้ายอด สถูปฐานแปดเหลี่ยม วิหารทรงโรง วิหารมียอด หรือวิหารทรงมณฑปสำหรับห้องที่สองนี้นะคะ จะมีการจัดแสดงเรื่องของเครื่องประดับโบราณ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสร้อยกำปัด ทั้งกำปัดแก้ว กำปัดหิน กำปัดดินปั้น หรือกระดูกสัตว์ค่ะ ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ห้าถึงเก้า หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีมาแล้ว กำปัดที่เป็นทั้งเครื่องประดับ เครื่องราง และใช้แลกเปลี่ยนสินค้า เหมือนเงินตาในยุคปัจจุบัน ส่วนตู้นี้เป็นหินคาเนเรียน อาเกต และควอตซ์จากอินเดียค่ะ กำปัดเมืองอู่ทองถือว่ามีชื่อเสียงมากในประเทศไทย และเป็นกำปัดที่ดีที่สุดอีกด้วย นอกจากนี้ยังพบเหรียญโบราณโรมันของจักรพรรดิวิกโตรินุสจากเมืองโคโรนประเทศเยอรมัน ซึ่งแสดงถึงการติดต่อค้าขายกับโลกตะวันตกในอดีตอีกด้วยค่ะภาพดินเผาพระอุ้มบาทสามองค์ ถือว่าเป็นหลักฐานพุทธศาสนาแรกเริ่มในอู่ทอง
พระสามองค์กำลังอุ้มบาตรเลยวะ เอ อ เขาปั้นรูปพระสามองค์อุ้มบาตรนี่แหละ นี่ไง ตรงนี้คือบาตร ตรงนี้คือจีวร รูปร่างลักษณะของการห่มจีวร และก็ลักษณะที่จีวรเป็นริ้วๆแบบนี้ ก็ปั้นตามอย่างศิลปะของผู้อินเดีย ผู้อินเดียเขาเรียกกันว่า ศิลปะอมราวดีไง เป็นศิลปะเก่าแก่ของเขาที่มีมานานก่อนที่เขาจะเอาศาสนาพุทธมาเผยแผ่ที่เมืองเราซะอีก
เศียรพระพุทธรูปทองคำ จี้แขวนคอรูปธรรมจักร ลูกปัดทอง แหวน และต่างหูทองคำ ก็มีปรากฏที่เมืองอู่ทอง ขุดพบในโบราณสถานเจดีย์หมายเลขสอง อาคารจัดแสดงที่สอง แบ่งเป็น ห้องแรก จัดแสดงแบบจำลองและข้อมูลในยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยพบหลักฐานที่สำคัญคือ ขวานหินขัดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุราว สามพัน ปีมาแล้ว จึงแสดงให้เห็นว่า อู่ทองมีความยาวนานมาตั้งแต่ยุคหินเก่า หินกลาง หินใหม่ ถึงยุคโลหะ สำริด และเหล็ก ก่อนที่จะกลายเป็นชุมชนเมืองสมัย Dvaravati ในที่สุด ห้องที่สอง จัดแสดงการค้าทางเรือในยุค Dvaravati ที่เมืองอู่ทองเป็นสถานที่ที่พบสายอารยธรรมสำคัญจากทุกสารทิศ ทั้งจากอินเดีย ลังกา มอญ พม่า จีน เขมร จาม รวมถึงทางตะวันตกเป็นต้น
ขอเซลฟี่ก่อนนะคะ
น้องครับกับหุ่นหรือกับคนครับ
เฮ้ย
นั่นเราครับ
พี่
สำหรับพี่แมวเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ จะพาเราไปย้อนวันวานผ่านพิพิธภัณฑ์กันต่อค่ะ ห้องจัดแสดงชั้นล่างแสดงถึงอู่ทอง คือศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนา จะแสดงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่ผ่านมา เป็นเมืองสำคัญยุคแรกที่ได้รับอิทธิพลทางพุทธศาสนาจากอินเดีย ซึ่งกลายมาเป็นจุดกำเนิดวัฒนธรรม Dvaravati ในเวลาต่อมา ทำมาจากพร้อมฐานสี่เหลี่ยมสวมต่อกันได้ โดยใช้สวมเดือย พบที่เจดีย์หมายเลข สิบเอ็ด ซึ่งอยู่นอกเมืองอู่ทองทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เชิงเขาทำเทียม อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เมืองอู่ทองเป็นชุมชนเมืองเก่าแก่ อายุอย่างน้อยตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นรูปวงรี มีเมืองโบราณใกล้เคียงอื่นๆ เช่น เมืองหนองแจง เมืองคูเมือง และเมืองสุพรรณบุรี มีเส้นทางน้ำเชื่อมต่อกับชุมชนโบราณอื่นๆ ในยุคเดียวกัน ผ่านแม่น้ำสำคัญ อย่างแม่น้ำแม่กลองท่าจีน ออกสู่ทะเลได้สะดวก และยังมีเส้นทางบกที่ผู้สันนิษฐานว่า ชื่อว่าถนนท้าวอู่ทอง เชื่อมต่อระหว่างชุมชนโบราณต่างๆด้วย เมืองอู่ทองยังพบศาสนสถานเป็นจำนวนมาก ไม่น้อยกว่า สามสิบ แห่ง โดยเฉพาะตามทิวเขาทางทิศตะวันตก ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม กิโลเมตร ยาวติดต่อกันประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ที่เป็นพื้นที่สำคัญทางจิตวิญญาณ เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ มีศาสนสถานตั้งอยู่ทั้งที่ยอดเขา เชิงเขา และไหล่เขา
ภายในอาคารก็จะจบเพียงเท่านี้ภายนอกอาคารเรือนลาวโซ่งสนามหญ้าไปดูได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้านนอกนี้จัดแสดงเรือนลาวโซ่ง ซึ่งถือว่าเป็นชาติพันธุ์หนึ่งที่สำคัญที่อาศัยอยู่ในอำเภออู่ทอง ลาวโซ่งนั้นมีถิ่นกำเนิดในประเทศลาวและเวียดนาม ในสมัยกรุงธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในพื้นที่อู่ทองถือว่ามีหลายชาติพันธุ์เลยนะคะ ไว้คราวหน้าเราไปดูกันนะคะปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองได้เปิดครบ ห้าสิบ ปีพอดีค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง เปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หรือที่อีเมล address อู่ทอง Museum at hotmail dot com
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ที่เราอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบนะคะสำหรับการท่องเที่ยวในทริปนี้ค่ะ แล้วก็อู่ทองนะคะยังมีที่เที่ยวอีกมากมายนะคะ ที่เราน่าจะไปค้นหากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหน้าเรามาเที่ยวกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ